ตัดภาพมาที่เมืองเมืองหนึ่งก็จะเจอกับนางเอกของเราที่กำลังพูดถึงชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาด้วยความน่าสงสารเอาง่ายๆก็คือขอทานนั่นแหละแล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีใครหยุดฟังเรื่องราวของนางเลยแล้วเราก็จะเจอกับบาทหลวงที่ยืนอยู่ใกล้ๆตัดภาพมาที่โบสถ์ก็คือบาทหลวงนั่นแหละที่พานางเอกของเราไปขอทานแล้วก็ต่อว่านางเอกของเราที่ขอทานไม่ได้เงินเลยแล้วก็ปัดอาหารเย็นของนางเอกของเราตกลงพื้นแล้วก็เดินจากไปหลังจากนั้นนางก็ได้หยิบขนมปังขึ้นลาเอามามองสักพักหนึ่งแล้วก็กินทั้งน้ำตาแล้วก็ตัดพ้อกับตัวเองแล้วก็พูดถึงหน้าต่างห้องใต้หลังคาถ้าเกิดเดินไปเคาะ3ครั้งหลังเที่ยงคืนก็จะได้เจอกับอสูรพอพูดจบก็เดินไปเคาะ3ครั้งแล้วถามว่ายังอยู่ไหมแล้วอสูรตัวนั้นก็โผล่ออกมาแล้วก็กำลังจะคุยกันบาทหลวงก็เดินขึ้นมาแล้วบ่นกับนางเอกว่าทำไมยังไม่รีบนอนอีกแล้วก็กระชากคอนางเอกมาตะคอกใส่แล้วก็เดินจากไปก็คือระหว่างนั้นอสูรทำได้แค่ยืนมองอยู่เฉยๆเหมือนคนเย็นชาแล้วก็บ่นว่าคนแบบนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าบาทหลวงอีกอย่างนั้นหรอแต่เมื่อนางเอกได้ยินก็ปกป้องบาทหลวงว่าเขาเป็นคนดีแล้วเรื่องที่ให้ทำมันก็ไม่ใช่ขอทานนะแค่เล่าเรื่องที่น่าสงสารให้คนตามท้องถนนฟังถ้าเกิดเขาสงสารเขาก็จะเอาเงินให้พูดง่ายๆก็คือการทดแทนบุญคุณหรือการทำงานนั่นแหละอสูรพอได้ฟังก็ขี้เกียจเถียงแล้วก็นึกถึง1เดือนที่แล้วบ่นกับตัวเองว่าไม่มีใครเห็นเขาเลยแล้วก็เดินมาเจอกับนางเอกที่กำลังพูดถึงความน่าสงสารแต่ก็โดนผู้ใหญ่ปัดตะกร้าเงินตกนางเอกของเราก็รีบไปเก็บเงินตามพื้นอสูรก็พูดขึ้นมาทำนองว่าเขาอะยังไม่อยากจะมองนางเอกของเราเลยคิดจะขอทานแบบนี้ไปจนตายเลยเหรอนางเอกเก็บเงินเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมามองว่าใครเป็นคนบ่นแต่อสูรก็บอกกับตัวเองว่าตัวเองนี่บ้าละที่มาบ่นกับคนที่มองไม่เห็นแต่พอมองหน้านางเอกก็เห็นนางเอกกำลังยืนตัวสั่นอยู่อสูรก็งงแล้วพูดว่าเจ้าเห็นข้าหรือแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบาทหลวงก็เดินมาดึงตัวนางเอกของเราไปก่อนจะจากไปนางเอกของเราก็ได้หันหน้ามามองแล้วก็โบกมือให้กับอสูรตัดภาพมาตอนค่ำคืนนางเอกของเราก็กำลังนั่งเศร้าอยู่แต่อยู่ๆอสูรที่นางเห็นวันนี้ก็โผล่มาตรงหน้าต่างนางเอกของเราก็คลานถอยหลังจึงทำให้อสูรแน่ใจว่านางเอกของเราเห็นเขาจริงๆนางเอกก็เลยตอบไปว่าเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วนางเอกก็ถามว่าจะมาช่วงชิงวิญญาณของนางหรออสูรก็บอกว่าไม่แค่แปลกใจที่นางเอกของเราเห็นเขาก็เท่านั้นนางเอกของเราก็งงเลยนางเอกของเราก็ขอให้อสูรเล่าอะไรให้ฟังทีเพราะกลัวว่าวันนี้จะฝันร้ายแล้วภาพก็ตัดมาปัจจุบันคือนางเอกของเราก็จะขอให้เล่านิทานให้ฟังอีกตามเคยแต่อสูรก็บอกกับนางไปว่าถ้าเกิดตื่นสายจะโดนลงโทษเอานะนางเอกของเราก็บอกกับอสูรไปว่าการได้ฟังเรื่องราวที่อสูรเล่าให้ฟังมันทำให้เหมือนกับนางได้เดินทางเลยพออสูรได้ฟังก็ถอนหายใจเล่าเรื่องเมื่อ300ปีก่อนให้ฟังตัดภาพมาที่พ่อหนุ่มหัวขาวกำลังเดินเล่นอยู่แถวน้ำพุก็ได้มีอสูรกำลังแอบดูอยู่แล้วก็เข้าโจมตีพ่อหนุ่มหัวขาวแต่พ่อหนุ่มหัวขาวก็หลบได้จนหมดจนพ่อหนุ่มหัวขาวใช้ปืนยิงโดนตัวไป2นัดพ่อหนุ่มหัวขาวก็คิดว่าจบแล้วแต่อสูรก็โจมตีอีกครั้งด้วยลิ้นแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยพ่อหนุ่มหัวขาวเอาไว้ได้ทันหลังจากนั้นอสูรตัวนั้นก็โดนจัดการ ตัดภาพมาตอนเช้าบาทหลวงก็เข้ามาหานางเอกของเราแล้วก็บอกกับนางเอกว่ามีคนมาซื้อตัวนางเอกแล้วพอนางเอกฟังก็งงว่าซื้อตัวคืออะไรแต่พอบาทหลวงพูดอธิบายนางเอกของเราก็ตกใจจนจานข้าวตกเลยตัดภาพมายามดึกอสูรก็ได้รู้เรื่องเข้านางเอกของเราก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กนางมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งก็โดนซื้อตัวไปแบบนี้แหละนางเอกของเรากลัวก็เลยอยากให้อสูรพาหนีออกไปจากที่นั่นแต่อสูรก็ตอบไปว่าทำไม่ได้หรอกเพราะมันผิดกฎของอสูรถ้าเกิดช่วยคนโดยไม่เรียกร้องข้อแลกเปลี่ยนร่างกายก็จะแตกสลายไปพอนางเอกได้ยินก็บอกให้อสูรเอาชีวิตและวิญญาณไปเลยแต่อสูรไม่ต้องการตัดภาพมาตอนเช้าบาทหลวงมาส่งนางเอกขึ้นรถม้าโดยที่อสูรทำได้แค่ยืนมองเฉยๆจะบอกว่าเย็นชาก็ไม่ผิดหรอกหลังจากนั้นอสูรก็มายืนบนหลังคาคิดเรื่องเลื่อยเปื่อยแต่พอหันไปทางประตูโบสถ์ก็เห็นพ่อหนุ่มหัวขาวกำลังยืนถีบประตูอยู่และชายหัวดำก็เตือนว่าถ้าเกิดถีบประตูโบสถ์เดี๋ยวอัศวินจะมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีเอานะแต่พ่อหนุ่มหัวขาวหันมาแล้วก็บอกว่าไม่สนแต่อสูรก็เห็นสร้อยตรงคอแล้วก็พูดว่าอัศวินดาบไขว้แต่หลังจากนั้นบาทหลวงก็เปิดประตูตัดภาพมาที่บ้านเศรษฐีที่ซื้อตัวนางเอกของเรามาแล้วเศรษฐีก็พาไปดูห้องนอนของนางเอกแต่พอนางเอกเห็นก็ตกใจกลัวเลยเพราะในห้องมีแต่หัวของกวางและเศรษฐีก็ปิดประตูและทำหน้าโรคจิตเป็นหนึ่งทีตัดภาพมาที่พ่อหนุ่มหัวขาวที่กำลังสอบสวนบาทหลวงเรื่องอสูรอยู่แต่พอบาทหลวงไม่รู้ก็โดนถีบออกไปข้างนอกแล้วก็ตามไปขู่บาทหลวงอีกทีนึงบาทหลวงก็ยอมบอกเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกที่ชอบคุยคนเดียวแต่พอบอกหายให้กับเศรษฐีโรคจิตไปแล้วบาทหลวงก็โดนต่อยไปอีกหนึ่งหมัดแล้วก็สลบไปเลยแต่พออสูรที่กำลังยืนฟังอยู่ก็รีบไปที่บ้านเศรษฐีทันทีทำให้พ่อหนุ่มหัวขาวตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหยิบเข็มทิศขึ้นมาดูเข็มทิศก็ลวนตัดภาพมาที่บ้านเศรษฐีนางเอกของเรากำลังขอร้องอย่าทำอะไรนางเลยแต่พอเศรษฐีกำลังจะโดนตัวนางนางก็ได้ปัดมือเศรษฐีออกแต่มือดันกระเด็นหลุดและข้อมือเศรษฐีก็เป็นตะขอนางเอกเห็นก็ตกใจวิ่งหนีสุดชีวิตเศรษฐีที่กำลังเดินตามก็หัวเราะอย่างมีความสุขแล้วก็ตะโกนว่าไม่มีทางหนีรอดหรอกนางเอกของเราที่กำลังวิ่งหนีจนมาถึงประตูก็ดันสะดุดล้มเศรษฐีที่ตามมาทันจึงจับตัวได้แล้วกำลังจะเชือดนางเอกอสูรของเราก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมกับโยนถุงเงินให้เพื่อที่จะซื้อตัวนางเอกของเราคืนแต่เศรษฐีไม่ยอมคืนให้พอมาถึงตรงนี้อสูรของเราก็ได้กระอักเลือดออกมาและร่างกายก็เหมือนกับกำลังจะแตกนางเอกพอได้เห็นแบบนั้นก็กัดแขนของเศรษฐีแล้วจะวิ่งไปหาอสูรแต่เศรษฐีก็วิ่งตามพออสูรเห็นท่าไม่ดีจึงใช้เส้นผมจับตัวเศรษฐีไปกระแทกกับต้นเสาจนสลบไปแต่ระหว่างที่อสูรกับนางเอกกำลังคุยกันก็ได้มีอสูรอีกตัวปรากฏตัวขึ้นมาแล้วโจมตีนางเอกแต่อสูรของเราก็ได้เข้าไปช่วยไว้ทันแล้วก็สู้กับอสูรตัวนั้นแต่อสูรของเราก็ได้เสียท่าโดนโจมตีไปหนึ่งทีแล้วพออสูรเห็นแบบนั้นก็จะรีบปิดฉากแต่นางเอกของเราก็เข้ามาหาอสูรของเราแล้วก็จะทำสัญญาโดยการแลกเปลี่ยนกับดวงตาของนางไปหลังจากพูดจบก็กลายเป็นว่าสัญญาได้ทำเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นอสูรของเราก็ได้พลังกลับมาซึ่งอสูรที่โจมตีมาก็ได้เห็นหน้าที่แท้จริงของอสูรของเราก็ได้อุทานมาว่าท่านคือ1ใน13แห่งหายนะอสูรของเราก็ได้จัดการกับอสูรตัวนั้นไปแล้วก็อุ้มนางเอกของเราออกมาจากบ้านเศรษฐีตอนที่1ก็ได้จบลงแล้วนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ